วันนี้พอมาถ่ายงานเป็นซิทคอมยังไงคะ
เอ้า
ฮัลโหลมึงอีดอก
มึงนะกูเล่นตั้งนานไม่ขำอีนี่แค่คำเดียว
ถ้าเป็นเด็กดื้อจะโดนอะไรนะ โดนอะไรนะ
หมอครับตอนนี้ผมรู้สึกมีร่างกายการผิดปกติ
5 4 3 2 1สวัสดีค่ะทุกคนแล้วตอนนี้ก็มาอยู่กับฟางโกะโอเค กันอีกแล้วนะคะและตอนนี้เรามาอยู่ณจุดกลางเต็นท์ เต็นท์ล็อกเข้าไม่ได้อะเต็นท์ล็อกนี่เป็นยังไงรู้ป่ะเต็นท์ล็อกอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย บาฮินบาอาจจะตะฮิอาจจะตะฮิ ไม่หาเหรอ วันนี้ฟางมาถ่ายงานเป็นซิทคอมสั้นๆหลายๆฉากแล้วตอนนี้ข้างในกำลังถ่ายกันอยู่ซึ่งมีหลายคนมากแล้วฟางจะพาเขาไปดูว่ามีใครบ้างหลายๆคนต้องรู้จักแน่นอน พอเราเดินเข้ามาเราก็จะเห็นคนแรกเลยที่หล่อที่สุดในบ้านหลังนี้
แต่ว่าแบบกูก็พูดสุภาพนะแต่กูไม่ยอมอะไรเลย มันก็เลยแบบ cancel ไป
นี่แต่แด
อะไรเนี่ย
ป๊อปคอร์นตั๋วร้อนชีส
ตั๋วร้อนป๊อปคอร์นชีส
ตั๋วร้อนป๊อปคอร์นชีสเย้วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มา
ตั๋ว
เดินเล่นครับ
เดินเล่นเหรอคะ
ไม่มีอะไรครับ
แถวบ้านไม่มีเดินใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเดิน
แต่ว่าเดินสี่ขา
เดินสิแถวบ้านเดินสี่ขา
เดินอย่างนี้
เนี่ยคะ
อันนี้คืออะไรคลิปไอช่องอะไรช่องคลอดเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ช่องยูทูบอะไรของเขา
ช่อง YouTube ที่กำลังมาแรงมากในขณะนี้เพราะว่าอยู่บนรถ10 ล้อ
นี่
เฮ้ยโอ้โหช็อตเลย
นี่ดีกว่าเดี๋ยวก่อนต้องเอาหนูไปเล่น
ช็อตเลยช็อตเลย
ต้องเอาหนูไปเล่นด้วย
ไอ้อันนี้ผมติดตามเขามานานมากแล้วนะ
ติดตามฟังก็โอเคเหรอคะ
ไอ้ฟางข้าวอะไรสักอย่าง
มาผิดคนแล้วไม่ใช่ละค่ะจริงๆเรื่องมุกต้องทางนี้เลยค่ะ
กู
ใช่ครับสวัสดีครับผม
ต้องทางนี้เลย กล้องอยู่ทางนี้
อ๋อสวัสดีครับ
ค่ะถ้าเป็นเรื่อง
สวัสดีครับเดี๋ยวผมแนะนำน้องน้องนี้รู้จักนะฮะ
เล่นเบาๆนะเดี๋ยวไม่มีอะไรเล่น
เฮ้ย กูมาก่อนแล้วกูมาก่อนแล้ว
มาก่อนแล้ว
วันนี้พบกับรายการBuffalo Gag นะครับ on Tour ก็วันนี้ผมขอมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่นนทบุรีนะครับนั่นก็คือนนทบุรีนะฮะ
แม่
ดีแล้วสบายใจแล้วกู
โล่งอก
อ่ะวันนี้น้องฟางมาทำอะไรครับเดี๋ยวก่อนไม่ใช่สิรายการเราสิแล้วปล่อยพี่พูดอยู่คนเดียวเลย
ได้บางยกให้บางยกให้นี่คือช่วง Buffalo Gag ค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นมุกจริงๆมีคนบอกว่าฟางเล่นมุกแป๊กเยอะมากเลยอะ
เอ้ยมันทางเดียวกัน
ทางเดียวกันเหรอคะ
ใช่
เฮ้ยใส่วิกเลยใส่วิกใส่
มุก <laughs> ที่เราไม่ขำเนี่ย
เดี๋ยวเอา
มุกที่เราไม่ขำอะ
มุกที่เราไม่ขำเราต้องเล่น
เนาะ
ใช่ถ้ามุกที่เล่นแล้วขำมันไม่ใช่ทางพี่
คนอื่นไม่หาไม่เป็นไร
ใช่
เราหากันก็พอแล้ว
เราหากันเองเงียบๆจังหวะนี้ต้องใส่เอฟเฟกต์แล้ว
ตลกจังเลย
นี่ก็อันนี้รายการอะไรนะครับ
รายการอะไรนะคะรายการอะไรเนี่ยรายการมาต้องกันรายการมาต้องกัน
ไม่รายการชื่ออะไรนะ
ชื่อรายการว่าฟางโกะโจ๊ะมุกฮาพาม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 
มา เฮ้ยวันหลังฟังเปิดรายการก็ต้องฟางโกะโจ๊ะมุกฮะพาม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 อย่างนี้เลยใช่ปะเปิดทางนี้ดีกว่าดูท่าทางเขาจะ
ใช่ แล้วกูใส่วิกทำไมวะเนี่ย กูใส่วิกทำไมวะ
ใส่วิก
ใส่วิกยังไม่ได้เข้าซีนเลย
นี่ไงเป็นแบบเป็นพิธีกรผู้หญิงคู่กันแล้วตอนนี้ ใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นพิธีกรผู้หญิงคู่กันแสดงว่าเราต้องโอบกอดกันได้ ยอกก็ยังไงก็ขอฝากช่องของน้องฟางโกะโจ๊กมุกฮาไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าวันนี้น้องอันนี้ EP แรกปะ
EP ที่180ค่ะ
เฮ้ยพวกมึงจะถ่ายอีกนานไหมกูจะได้เดิน กูนึกว่าแวะแป๊บเดียวกูนึกว่าแวะแป๊บเดียว
รอก่อน
เขาแวะเป็นเบรกเลย
ตอนนี้กูคิดอะไรได้กูใส่หมดเลย
เหมาช่องแล้วอ่ะ
ฝากเพจผมนะฮะผมมี3เพจนะครับ
มีเพจอะไร
Buffalo Gag นะครับ1อันแล้วก็เพจของลูกชาย1อันนะฮะออกแบบเองไม่ได้ลอกใคร
เน่
ฮะ
ลูกชายเหรอ
ลูกชายกู
ผมนึกว่าลูกสาวชื่อออกแบบ
โอ้ยลูกชาย
สาบานให้พ่อตายเลยไม่รู้นึกว่าลูกสาว
ลูกชาย จะมีคนทำเหมือนผู้หญิงเยอะ โตมาก็เป็นตุ๊ดว้าย
แล้ว
ก็ฝากเพจนายตีอีกหนึ่งเพจนะครับขอบคุณมากครับ
นายตีๆตีเฉยๆตีใจหมด
ใช่ตีเฉย
ตีใจหมดต้องคนนี้เลย
ครับอ่ะเชิญเอ้ย นั่งใหม่เอาใหม่เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่นั่งเก้าอี้
นั่งเก้าอี้
อ่ะ
เฮ้ยนั่งอย่างนี้ได้เหรอ หนักกว่ากูอีกเมื่อกี้ กูบอกว่าทำท่าอก
ยืน
เข้าไปเลย
ก็นี่แหละแค่นี้ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วไปทางอื่นเลย
ไอ้เหี้ยเอาซะยาวเลยไอ้นี่นั่งรอตั้งนานแล้วนะ
แล้วไม่ใช่เปลือง
เอาไม่ได้เตรียมไว้
เพราะอยากเห็นเฮียถอดแว่นอ่ะ
เอาไม่ได้เอาอะไรมาคุยกันเลยคือไม่ได้เตรียมอะไรมาคุยกูเลย
อะไรนะอยากเห็นเฮียถอดแว่น
เฮีย ผมถอดแว่นเนี่ยมาแล้วในเรื่องจอมขมังเวทนะครับนี่เรื่องจอมขมังเวท
ที่ว่าถอดมาปุ๊บโดนยิงตายโป้งเลยนะ
โดนยิงตายโป้งเลย
เฮียออกกี่นาที
เรื่องนั้นทั้งหมด40นาทีแรกที่ตาย
งั้นฟังให้เฮีย10นาทีในนี้ เยอะไปเอา1นาทีพอ
ถ้าเราปล่อยคลิปนิ่งๆไว้อย่างเงี้ยสัก10นาทีได้ไหมคนดูเขาจะกอป่ะ
วันนี้มาถ่ายอะไรนะเฮีย
วันนี้มาถ่ายกันนะตัวแล้วก็พี่ต้อง Buffalo Gags เพราะที่เอาสองคนนี้มาถ่ายเพราะว่าพวกเขา
ไม่มีงาน
พวกเขาไม่รับงานเลยวันนี้มาถ่ายรายการการถ่ายรายการซิทคอมของพี่บอลนี่คือถ้าอยากฝากไว้ด้วยนะถ้าอยากหาริวจิตสัมผัสเนี่ยไปเห็นผีแต่ถ้าอยากเจอมาเห็นผม ถ้าผมไม่ติดเศรษฐีไปนานแล้วนี่คือคำที่หลายๆคนก็พูดกันหมุนไปหาตั๋วร้อนป๊อปคอร์นชีสแล้วตั๋วร้อนจะพูดคำคมออกมาฮะและคำนั้นก็คือ
อีโต้
เชี่ยของมึงเนี่ย
คงเลยคง
อ๋ออีโต้ไอ้สัส มึงนะกูเล่นตั้งนานไม่ขำอีนี่แค่คำเดียวมึงขำขนาดนี้ เมื่อก่อนอยู่เวิร์คพอยต์เมื่อก่อนเป็นรายการตบมือที่คอยนั่งตบมือ อันนี้เพื่อนมาด้วยอะตอม
สวัสดีครับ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 
อันนี้อะตอมอันนี้
ตอมอันนี้อะไร
อสุจิ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศใช่ป่ะก่อนไป
เดี๋ยวไอ้เมื่อกี้ฝากทั้ง3เพจจะไม่ให้พวกกูฝากเพจกันหน่อยเหรอ
ก็ฝากเพจได้เลยค่ะ
เพจฮะ
เฮ้ยมาอยู่ตรงกลางนี่
เป็น Facebook Fanpage benzapache นะฮะแล้วก็ TikTok benzapache Twitter benzapache แล้วก็ IG benzapache นะครับแล้วก็มีช่อง
ฮะ
เราเล่นเธอก็เจอเมืองไทยมีอยู่คนเดียวแล้วของน้องฟางฝากช่องเลยช่องหนู
ต้องอันนี้ช่องฟาง
อันนี้เขาไม่ได้เขาให้ฝากหรอกเขาดังอยู่แล้วไปได้เลย
ตั๋ว
ไม่ต้องไปได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยว ฝากก่อนฝากก่อน
ฝากไปทิ้งเหรอ
ฝากตัว
ฝากโทรศัพท์เลย
ได้ค่ะ
โอเคพอแล้วยก
เอาละค่ะท่านผู้ชมช่องฟางโกะ OK แล้วตอนนี้เราก็ถ่ายเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย นี่เราเริ่มถ่ายกันตั้งแต่ตอนตี 5ยันตอนนี้ตี 5อีกของอีกวันหนึ่งแล้วนะคะก็ยังไม่ได้หยุดพักผ่อนกันเลย
ตี 5อีกวันหนึ่งด้วย
เมื่อกี้นี้ใครเดินผ่านกล้องวะลุงที่ไหน ลุงสมหมาย
ชื่อนี่แบบ
ลุงสมหมายเหนื่อยไหมคะ
ยังไม่เหนื่อยฮะ
ยังไม่เหนื่อยเหรอ
ปิดได้แล้วไปแล้วปิดไปได้แล้วปิดเลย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 
ปิดกล้องเหรอ
ปิดเลย
ปิดกล้องเหรอ
ปิดกล้องปิดกล้อง
ปิดกล้องเหรอ
จะปิดอะไรได้
ปิดทองหลังพระ
นี่กลับบ้านเลยปะเนี่ย
อะไรวะ
ไปไหนต่อ
คือถ้ามีงาน
แล้วว่า วันนี้ไป
ก็ขอฝากเพจ Buffalo Gags ไว้ในช่องน้องฟางโกะด้วยนะฮะ
เมื่อกี้ฝากไปรอบแล้วยังจะฝากปิด
ไม่เผื่อเขาลืมเผื่อนี้ EP ต่อไปไงฝากช่อง Buffalo Gags ไว้ตรงนี้นะครับ
ไม่มีใครไม่รู้จักหรอกเอาจริงๆ
แล้วเรารู้จักเหรอ
ฟังรู้จักดิดูบ่อย
เนี่ยถ้าตอบว่าไม่รู้จักก็จบแล้วเนี่ย
Buffalo Cook อะที่เขาทำอาหารอะ
เอ้ย
ควายทำอาหารแล้วรายการนั้น Buffalo Cook
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
ตกลงว่าได้เนาะ
ได้
ได้ Buffalo Cook
ได้
เสียงหลุด
บางทีไม่รู้มันขำจริงหรือมันขำของมันเอง
นี่ดีกว่าถามคนนี้ดีกว่าความรู้สึก
ยอด
สุดยอด
8:30ไม่บอกกี่โมงนะตี 5
ตี 5ตี 5เออตี 5
ตี 3ก็ได้
ตี 3ก็ได้ มาก่อน
เมื่อกี้พี่มีคนในกองถามหนูเรื่องหูฟังใช่ไหม
ใช่ค่ะใส่ตลอดเลยเพราะว่า
ใส่ตลอด
ต้องเป็น TikToker ค่ะต้องอัพ TikTok ตลอดเวลาวันนี้อัพไปแล้ว108คลิปค่ะ
สอนเล่นมันดีอยากเล่น TikTok เป็นบ้าง
108คลิป
เล่นไม่เป็น
108คลิปค่ะ
ช่องไหนบอกเลย
ถ่ายตั้งแต่ห้องพ่อเลยวะนะฮะ108คลิปเนี่ยถ่าย
ฝากติดตาม IG m.a.y.m.a.e ด้วยค่ะ account TikTok ก็ m.a.y.m.a.e เหมือนกัน
ยากมากยากต่อการจำมาก
ไปติดตามกันได้นะคะ
ขอประโยคเด็ดหน่อย ถ้าเป็นเด็กดื้อจะโดนอะไรนะ โดนอะไรนะ
โดนด่าไงเด็กเหี้ยเด็กเหี้ยเต็มเลย
ชี้มาทางนี้ด้วย
โอ้ยังได้ยินสดๆแล้วกูชอบเหี้ยของจริง
นี่ดีนะว่า
หน้าหวานๆเวลาพูดคำว่ามันจะกระแทกกระทันนี่เหลือเกิน
เป็นคนที่เวลาด่าแล้วสะใจมาก
กระแทกกระทันนี่เหลือเกิน
เป็นไงบ้างคะอะตอม
วันนี้ก็จบไปด้วยดีนะฮะ พูดติดติดขัดๆเลยเนี่ย
เหนื่อยไงเหนื่อยทำงานเหนื่อยใช่วันนี้เขาแสดงเยอะมากจะบอกให้แสดงยังไม่ได้หยุดยังไม่ได้พักผ่อนเลย
ไม่ได้หย่อนเลยฮะ
ไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุย
นี่กับผมทรงใหม่สุดสวยสวยเก๋
ไม่อารักค่ะ
เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุคเก๋เปลี่ยนลุค
ใช่ครับ
น่ารักมากเดี๋ยวจะไปทำตามเอ้ยตอนนี้ผมฟังใกล้เคียงกับพี่เวียมากเลยนะเนี่ย
ผมเท่ฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อยโตแต่ตัวนะครับอย่าลืมนะ
โตแต่ตัว
รายการนี้มันฝากอะไรได้เยอะมากเลย
ฝากช่องนะครับโตแต่ตัว
โตแต่ตัวเขาทำอะไรอ่ะ
กำลังผลิตครับผลิตรายการอยู่
ยังไม่มีอะไรให้ดูเหรอ
เป็นรายการที่เป็นคอนเซ็ปต์ที่ว่าถึงเราจะโตแต่ตัวนะครับแต่หัวใจเรายังเด็กอยู่
แน่
เราจะไปดูว่าแต่ละคนความเด็กของแต่ละคนเนี่ยเขาชอบอะไรกันบ้างรอติดตามรอติดตาม
มีฟังได้ป่ะมีฟังได้ป่ะมีฟังป่ะ
มีฟังเนี่ยเดี๋ยววันนี้เล็งไว้หลายคนแล้วว่าเดี๋ยวคนนี้เราไปไว้เราไปบ้านคนนี้
ไปดู
บ้านพี่ต้องว่าเฮ้ยความปัญญาของพี่ต้องเขาเป็นยังไงวะบ้านเขาสะสมอะไรของเล่นอะไร
อ๋อ
บ้านที่มาไม่ได้
สะสมอะไร เล่นอะไร บ้านเบนซ์นี่สะสมของจากญี่ปุ่นด้วย import มาพวกอะไรกระป๋องกระป๋องอะไรเบนซ์บอก
กระป๋องกระป๋อง
ในรายการพี่มีเสือยิ้มยากปะ
มีเสือยิ้มยากภาค2กำลังจะกลับมาภาค2กำลังกลับมา
ลุกมาแล้ว
เขาเป็นคราวนี้เขามาในรูปแบบเขาเป็นหุ้นส่วน
เสือยิ้มยากยิ้มยากจริงหรือเปล่า
กำลังจะทำกับเจ้าของคนเก่า
ใครทำให้ผมยิ้มได้เอาไปเลย1,000
มุกจัดมุกสักตับ
หัวเราะได้เดี๋ยวพี่บอยให้500
เฮ้ยโถยวันนี้คือพอดีมีหมอคนหนึ่งหมอคนไข้คุยกันคนไข้บอกว่าเอ้ยหมอครับตอนนี้ผมรู้สึกมีร่างกายการผิดปกติหมอถามว่าเอ้าผิดปกติยังไงเหรอผมถ่ายอุจจาระทุก7 โมงเลยหมอบอกว่าเอ้าก็ปกตินี่คนไข้บอกว่าแต่ผมตื่น8 โมงครับ
เอาขี้แตกแล้วกางเกงที่นอนด้วยเลอะเทอะ
โอ้โหยังไม่ได้500อย่างพี่บอยนะฮะ
เครียดเลย
นี่ต้องดูฟางต้องดูฟางว่ะ
เอาไป
ฟางมี
เอาสักตับนึงนะ
หนึ่งตับหนึ่ง500 บาทนี้เอาไปทำบุญเลย
ก่อนอื่นเลยนะ ไปตลาดอ่ะแล้วก็ซื้อหอมแดงอ่ะ ซื้อผักชีด้วยแล้วก็เอามาลวกลวกลวกแล้วก็ทำเป็นตับโอ้โหตับหวานอร่อยจังเลย
อันนี้อะไรนะอันนี้เรา อันนี้ของรอบอะไรตับหวานอะไรจังเลยนะอะไรนะ
ก็เอาสักตับ
เฮ้ยแต่มียิ้มมียิ้มมียิ้มอยู่
ฟังรายการวันนี้ที่ถ่ายไปด้วยนะเดี๋ยวรอติดตามกันยังไม่รู้ว่า on air ทางไหน <laughs> อ๋อ YouTube เดี๋ยวถ้าเกิดว่าออกมาแล้วเดี๋ยวฟางจะปักไว้ให้ปัก warp ไว้ให้เลยนะไม่ให้พลาดกันเอาล่ะในขณะที่ทุกคนขึ้นรถหนีกันแล้วฟางก็ไปกลับบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่